สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราจะพามาเก็บบลูเบอร์รี่นะจ๊ะทุกคนจ๋า look ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ look here นะคะ วิธีการเก็บนะคะ ทุกคนค่ะ วิธีการเก็บเราก็จะเก็บแบบนี้นะเราจะเก็บเราจะไม่ให้เห็นลูกสี ถ้ามันสุกมากมันจะเป็นสีแบบนี้นะทุกคนนะ เนี่ย ถ้ามันสุกมากนะคะ ก็จะเก็บเลยมาถ้ามันถ้ามันเป็นสีเหลืองๆแบบเนี้ย แบบลูกเนี้ย มันก็จะเป็นตูดสีชมพูชมพูเราไม่เอานะคะ เราก็จะเอาสีแดงแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะเราก็จะลวดๆมาเลยนะคะ โอเคค่ะ come close ค่ะ this way นะคะ เนี่ยพี่น้องค่ะ look my face ดูนะคะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ วันนี้ก็จะพามาซิมนะจ๊ะทุกคนค่ะ มันเยอะมาก แซ่บแซ่บพี่น้อง สุดยอด ไป ไปต่อไปต่อไปต่อโอ้ป๊าดเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเป็นกอบเป็นกำเป็น เป็นซุ่มเป็นซวงเป็นห่วงเป็นง่วงเป็นยวงเป็นใยจ้ะเต็มไปหมดเลยจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะป๊าดทุกคนเบิ่งจ้ะแดงพะนะเพิ่นพากันเก็บอยู่พะนะเห็นบ่
เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะนำสาระมาฝากก็คือการเก็บบลูเบอร์รี่ที่อ่าเก็บยังไงให้ได้คุณภาพดีนะพี่น้องจ๋าก็เรียกได้ว่าเอามาฝากกันธรรมชาติบำบัดเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องคิดฮอดเป็นห่วงพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อมาชมอิสานวีซ่าชมแล้วสบายตาสบายใจพี่น้องจ๋าแล้วก็เรียกได้ว่ามาธรรมชาติบำบัดนะพี่น้องเนาะกินบลูเบอร์รี่ก็มีคุณประโยชน์หลายอย่างเรียกได้ว่าเป็นราชินีของผลไม้ต่อต้านอ่า antioxidant ช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะพี่น้องเนาะก็เอามาฝากรักษาสุขภาพขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดติดตามเดี๋ยวมากินมาชมมาฝากเผื่อพี่น้องอีกจ้ะน้องจ๋า
สวยมากเลยดูสิทุกคน เบิ่งไหมพี่น้องเขาดกมากใช่จนเขาแบบว่า เขาล้มระเนระนาดแบบนี้เลยนะทุกคน เนี่ยเขาดกมากจนเขาล้มล้มล้มระเนระนาดพี่น้องจ๋าเกิดมาก็ไม่เคยเห็นโอ้ลูกใหญ่มาก ต้องชิมใช่ไหมฮะน้องพี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้าป๊าดต้องชิมอืม แซ่บ อืมเยอะมากเดี๋ยว follow me นะคะ เราจะพาไปดู วิ look นะคะพี่น้องบลูเบอร์รี่มีตัวเนี้ยจ้ะ look here ค่ะ you ค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เราเก็บนะคะ closer ค่ะ ตอนที่เราเก็บเราต้องลูกดูดูว่าลูกไหนที่แบบว่า มันแดงสุดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ย เนี่ยมันแดงอย่างนี้นะคะ เนี่ยทุกคนมันเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆ ดูค่ะ นี่วิม นี่ look นี่เต็มไปหมดเลยนี่ นี่ด้วยค่ะ นี่ down there ค่ะ อันนี้ข้างข้างล่างค่ะอยู่ค่ะ เนี่ย look me ค่ะ